ตะกี้แม่ค้าลองไลฟ์สดดู ไปไม่เป็นเลย เพราะไม่เคยไลฟ์สดเขินกล้องต้องขอโทษเพื่อนๆและคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วผิดหวัง ใหญ่มากๆกะเหรี่ยงแท้กะเหรี่ยงกาญใหญ่มากๆเนี่ยแม่ค้าเห็นแล้ว ดูสิคะเนี่ยความใหญ่ ความใหญ่ของน้องกะเหรี่ยงกาญ กะเหรี่ยงกาญแท้เลยนะคะเนี่ย ลูกค้าบอกว่า แม่ค้าอยากปลูกพริกกะเหรี่ยงกาญแต่ว่าแถวบ้านเราหาไม่ค่อยมีหายากมากๆ แต่แม่ค้าน่ะ หาให้ได้จ้าคุณลูกค้า เนี่ย ดูสิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย ดูความใหญ่สิเนี่ย ยกให้ดูเลย เนี่ย และ แล้วคุณลูกค้าดู อันนี้พริกกะเหรี่ยงโบราณ อันนี้เป็นของแม่ค้าเองที่แม่ค้าปลูกที่แม่ค้าเคยลงคลิปไว้ แล้วมาเทียบกับกะเหรี่ยงกาญโอ้ยเทียบกันไม่ติดหรอกค่ะคุณลูกค้า จริงๆ เนี่ย เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นโบราณพริกโบราณที่ที่แม่ค้าปลูกไว้นะ และอันเนี้ย อันนี้เป็นกะเหรี่ยงกาญนะ แล้วเราดูเทียบกัน เหมือนแม่กับลูกเลยอ่ะ คุณลูกค้าดูเนี่ย เหมือนแม่กับลูกเลย เห็นกันชัดๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้พริกกะเหรี่ยง อันฝั่งเนี้ยพริกกะเหรี่ยงกาญ แต่ฝั่งเนี้ยพริกกะเหรี่ยงโบราณเนี่ย ชัดๆเลย เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวหลง เม็ดเขานะ คุณลูกค้า เม็ดเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้เขาใกล้แก่แล้ว เม็ด เม็ดเขาจะขาวอย่างนี้เลยนะ เนี่ย นี่นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ตอน ตอนเม็ดเขาอ่อนๆนะ อันนี้เป็นโบราณเนาะ สีเขาจะเหมือนพริกโบราณเนี่ย เม็ดเขาจะขาวอย่างนี้เลย ขาวสวย นี่แหละ อะไรมั่งที่แม่ค้ายุพินทำไม่ได้ ถ้าลูกค้า ที่น่ารักของแม่ค้า อยากได้พริกพันธุ์อะไรแม่ค้าหาให้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ย พริกกะเหรี่ยงกาญของแท้เม็ดใหญ่ พริกกะเหรี่ยงกาญเม็ดใหญ่ไม่พอนะคะ เม็ดสวยไม่พอ เขามีความดกด้วยค่ะ อันนี้แม่ค้าเก็บมา เป็นตัวอย่างให้ดู บาง บางกิ่งเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นพวงเนี่ย พวงสองเม็ดคู่อย่างนี้เลย เนี่ย แต่บางกิ่งก็ไม่มี เนี่ย ตรงเนี้ยแม่ค้าก็เด็ดไปเด็ดทิ้งไปเนาะ ตรงนี้เขาจะมี มีเม็ดอีกนะคะ เนี่ยเขาจะอย่างนี้เลยให้ดูตัวอย่างเลย อันนี้ก็แม่ค้าก็เก็บเองกับมือเนาะ เนี่ยแม่ค้าหามาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าที่คุณลูกค้าอยากได้ พริกกะเหรี่ยงกาญของแท้จ้า เนี่ยจ้า เม็ดสวยๆงามๆ ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเพาะให้คุณลูกค้าที่คุณลูกค้าสั่ง สองพัน ถุงนะคะ เดี๋ยวจะเพาะให้ แล้วคุณลูกค้าท่านอื่น ถ้าสนใจที่จะปลูกพริกกะเหรี่ยง ตอนนี้แม่ค้ามีเมล็ดพันธุ์พริกกะเหรี่ยงกาญของแท้ ไว้เพาะให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจที่จะปลูกพริกกะเหรี่ยงกาญทักมานะคะ เนี่ย ตอนนี้แม่ค้ามีเมล็ดพันธุ์พริกกะเหรี่ยง มิตรกะเหรี่ยงกาญ แล้วก็ พริกกะเหรี่ยงโบราณของแม่ค้าเอง ของสายพันธุ์นะคะพริกกะเหรี่ยง ก็มีสายพันธุ์เมล็ดขาว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ สายพันธุ์เมล็ดขาวเขาจะขาวอย่างนี้เลย ตอนตอนเขาอ่อน เม็ดเขาอ่อนอยู่เขาจะขาวอย่างนี้ แล้วก็มีสายพันธุ์เมล็ดเขียว อันนี้สายพันธุ์เมล็ดเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นได้ชัดเลย เนี่ยเขาจะเขียว เขียวอ่อนๆแล้วก็ขาวไปเลย ก็ไม่รู้เนาะว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบไหน ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบไหนก็ทักแม่ค้ามานะคะ ชอบเม็ดขาวก็บอกแม่ค้าเพาะเม็ดขาว ชอบเม็ดเขียวก็บอกแม่ค้าเพาะเม็ดเขียวนะคะ แม่ค้ามี เนี่ยค่ะ แม่ค้าไป ไปซื้อมาจากเจ้าของสวน ขอบคุณเจ้าของสวนพริกมากเลยนะคะ ที่แบ่งปันเมล็ดพริกให้แม่ค้าได้มาเพาะให้คุณลูกค้าขยายพันธุ์ต่อจ้า อันนี้พริกกะเหรี่ยงกา อันนี้พริกกะเหรี่ยงกาญเม็ดเขียว แม่ค้าก็ได้มาหนึ่งโล แล้วก็พริกกะเหรี่ยงกาญเม็ดขาวแม่ค้าแยกกันมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวปนนะคะ ไม่ปนค่ะ ของแท้แน่นอนตรงปกแน่ๆเพราะแม่ค้าลุยเอง จ้า